เกมนี้คือเกมทดสอบลิ้นของน้องเฟยอ้าม
นี่
อืม
น้องๆทำอะไร
เอาก็
หันมานี่ก่อน
ให้มาที่นี่มาทำอะไรล่ะก็มาส่องมาเนี่ย
ทักทายคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมโปรนะครับแล้ววันนี้
โบโมค่ะ
โบโมนะครับคุณกำลังอยู่ในรายการ TheCharisma นะครับ
เสน่ห์ร้ายนายไอดอล
นี่ซ้อมกันมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเรื่องอื่นนี่ซ้อมสามวันไอ้เรื่องนี้นี่เร็วสุดนะครับ
เอ อแปะ ยืนหนึ่งค่ะแล้วคือวันนี้คุณพี่ให้น้องมาทำอะไรนัดน้องมาทำอะไรที่นี่
ยังไม่รู้ใช่ไหมครับเหมือนร้องเพลงพี่เบิร์ดฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้เลย อะไรที่นี่
แน่นอนครับวันนี้เราให้น้องโบมาเป็นเรดาร์เพื่อที่จะต้องค้นหาสแกนนะครับล้วงลึกเปิดเผยให้ได้ครับว่าตัวตนของแขกรับเชิญที่เรามาวันนี้จะเป็น TheCharisma แท้ที่ทรงเสน่ห์หรือเปล่าน้องจะเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดนะครับ
ที่สุด
ที่มารายการนี้เพราะว่าหน้าที่ของเราคือการแตะอ่าง <laughs> ไปเรื่อยๆอย่างเดียวเท่านั้น
ความจริงไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ตอนนี้พร้อมมากแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยถนัดครับพี่ดูแล้วใสๆเราใสๆเราเน้นใสๆแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนแรกอาจจะได้เห็นแล้วหรือเปล่าแวบๆ
ใช่ใส่มาก นี่ไง ผ่านห้องห้องนึงอ่ะเห็นแบบแวบๆเนี่ยเตะตาเลยอ่ะห้องกระจก
ห้องอะไรครับห้องอะไร ห้องกระจก
คือมันใส่แล้วมันเตะตาปิ๊งเลยอ่ะ
เจ็บตาเลย
ถูกต้อง คิดเลยว่าถ้าสมมติคนนี้มาเปิดเลิก อี พี แรกของเราอ่ะคือปังคือ perfect อ่ะ
และที่สำคัญนะครับอย่าพลาดตอนท้ายรายการหนุ่มๆที่เรามาทุกคนเราเปิดวาร์ปให้หมดไม่ต้องรอ
มีวาร์ปให้ด้วย
มีวาร์ปให้ด้วยในทุกโซเชียลไม่มีอย่างเดียวคือแอคหลุมเขา
อ้าวโอดีแล้วค่ะอันนั้นเก็บไว้ให้หนูคนเดียวดีกว่า
นี่ครับน้องโบได้เวลาที่เรานัดเขาไว้แล้วนะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ มา ที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดตัวสุภาพบุรุษรับเชิญเราเลยดีกว่าครับ
มา
สวัสดีครับใช่พี่ๆจากรายการ TheCharisma ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับเอาปรบมือหน่อยนะครับทักทายคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อธีรวัฒน์
ตัวเลยครับ
ชีพจำรูญนะครับชื่อเล่นเฟยครับ
หล่อมาก
ขอบคุณครับ
ถูกใจไหม
ยืนหนึ่งค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ข้างนอกคือร้อนมากเราไม่ได้อยู่เมืองหนาวนะเราอยู่เมืองร้อนเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่าไหมครับ
เนาะ ดีเลยค่ะ
จะได้ยาวๆเนาะโอเคไปครับ
ได้เลยยาวมาก
ครับเชิญครับ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะครับของร้านเบญจมาศกับสุภาพบุรุษรับเชิญของเราเรียบร้อยแล้วนะคัรับ
คร บสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นเขาไม่ได้ใส่
เลยอ่ะ
costume มาเพื่อล่อใจเรดาร์ของเรานะครับ
ไม่ใช่คือตอนนี้รู้สึกว่ามันแปลกตาคือตอนแรกแบบความสูตร
เราต้องมีกิมมิค
get ไหมความคุณชายแต่เนี้ยมันแบบความเชฟความเป็นกุ๊กคือยังไงหมายความว่ายังไงเป็นเชฟเหรอคะหรือว่ายัง
ใส่สูทดูดีดูดีอ่า
ครับก็เรียนมาทางด้านขนมนะครับ
ไง ขนมเหรอคะ
เป็นเชฟขนมหวานเขาเรียก
ใช่ครับ เป็นขนมอบครับ
พาติซิเย่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่ก็เชฟนะเชฟปะ
เชฟ
<laughs>
นานๆทีจะเห็นหนุ่มๆเป็นแบบเชฟทำขนมอยากรู้ว่าทำไมถึงสนใจในด้านขนม
เป็นเชฟ
ครับโดยส่วนตัวครับเป็นคนที่ชอบกินขนมนะครับตอนเด็กๆอะครับคุณแม่แบบว่าชอบซื้ออุปกรณ์แบบเล็กๆน้อยๆนะครับพวกแป้งอย่างเงี้ยมาให้เราทดลองอบแล้วเราก็ฝึกตั้งแต่ตอนยังเรียนมัธยมอย่างเงี้ยจากนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละทางของเราก็เลย
อืมอืม นี่
มุ่งมาทางนี้ครับ
คือเจอในสิ่งที่ชอบแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราไปต่อ
ใช่ครับ
ไปทางนี้ดีกว่า
ในทางนี้เลยเอ
ใช่ครับ
เป็นขนมอบทั้งหมด
อ
หลักๆก็คือขนมหวานนะครับที่เราเห็นกันทั่วไปเค้กบราวนีคุกกี้เค้กมูสต่างๆ
อืม อืม แต่ว่าอะไรคือแบบ signature เลยคืออร่อยแน่นอนสำหรับเราเออ
ที่ที่คิดว่าเราทำแล้วแบบเด็ดสุดลูกค้าติดสุดอ่าแซ่บ
แซ่บ
ครับ
เค้กไม่ได้ส้มตำเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งแซ่บ
เอ่อ
อะไรค่ะ
ที่แบบว่ามีคนเขาสั่งกับเราเนี่ยเราไม่เคยผิดหวังเลยนะครับก็จะเป็นเค้กมะพร้าวครับจริงๆอะคือคนเข้าใจว่าแบบมันเป็นเค้กแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าให้อร่อยจริงๆเนี่ยมันก็ต้องแบบหวานมันแล้วก็มะพ่ร้าวเยอะๆครับ
อืม คือ อืม พูดตรงๆใช วัตถุดิบต้องดีเครื่องต้องถึง
ใช่ครับใช่
เพราะถ้าเป็นเชฟนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องดีสุดคือลิ้นจะต้องดี
ค่ะ อุ้ยลิ้นดี
ลิ้นจะต้องดี
ไอ้ต้องถามก่อนน้องเฟยลิ้นดีไหมคะ
อ่าก็ดีระดับหนึ่งครับ
อุ้ยมันน่ารักมากอ่ะ
เนี่ยเพราะเป็นเชฟเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมเรามาทำ blind test กันดีกว่าเพราะเป็นเชฟต้องรับรู้รสชาติตลอดเวลาใช่ไหม
เออ ใช่
นะครับกับเกมที่ทดสอบตัวตนที่มีชื่อว่าสุดยอดพาซิซิเย่นะครับ
นี่
โดยกติกาของเราในวันนี้เราจะให้น้องเฟยปิดตาแล้วชิมนะครับเค้กแล้วบอกให้ได้ว่าเค้กที่เราเอามาแต่ละอันเนี่ยนะครับเป็นเค้กอะไร
นี่เนี่ย
อ๋อ
นะครับ
นี่เนี่ยนี่ไงเอาง่ายๆเลยว่าเกมนี้คือเกมทดสอบลิ้นของน้องเฟยจ้ะ
โดยเฉพาะ
ดูซิว่ากินเข้าไปเอ้ยรู้เลยรู้เลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนหน้าตาเขาหรือเปล่าเออ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงทดสอบตัวตนนะครับกับเกมสุดยอดพาซิเย่นะครับตอนนี้น้องเฟยของเราหรือเชฟเฟยของเราเนี่ยปิดตาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มองไม่เห็นแล้วครับ
จริงหรือเปล่า
ทดสอบ
อ่ะมองเห็นไหมจ๊ะอันนี้เลขอะไรเนี่ย
ไม่เห็น ไม่เห็นแน่นอนครับ
และอันนี้เลขอะไรเนี่ยเอ้ย
ไม่เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นไม่เห็นจริงนะ
ดูจากเสียงแล้ว
เห็นไหมไม่ต้องเห็นอย่างเงี้ยเอาเค้กมาเหรอพี่
ไม่ต้องเห็นก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเค้กชิ้นแรกเข้ามาอ้าวเชิญพริตตี้ของเรานะครับอันนี้เอามาจากสนามมวยลุมพินีนะครับปกติ
นี่สวยงามมากๆอ่ะใบนิดนึงสวยมากพร้อมเลยไหมคะคำแรกนะ
พร้อมชิมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
คะ นี่มันตักให้ถึงแบบถึงเครื่องนะคะคำนี้แบบอ่ะอ่ะอ่ะอืมเป็นยังไงจ๊ะ
อืม มีความเป็นฝรั่งนะครับแต่ก็ มีความหอมแบบไทยๆด้วย แล้วก็รู้สึกถึงเหมือนจะมีเม็ดสาคู แล้วก็มีกะทิ
อือหือ มีกะทิแน่นอนอ่ะ
คิดว่า
คาดว่าต้องมีความเป็นตะโก้ครับ แล้วก็ มีกลิ่นมันม่วงนิดนึง เดาว่าน่าจะเป็น เค้กมันม่วง แล้วก็เหมือนจะมี ตะโก้แทรกเข้ามาในชั้นเค้ก
ใช่ไหมดูเฉลยนะครับถูกต้องนะครับอันแรกโจทย์แรกบอกมือเลยนะครับ
ถูกต้องตบมือเลยอ่ะเก่งมากชิ้นแรกผ่านไปแบบชิวๆมากๆทายถูกแบบเป๊ะหมดเลยตะโก้มันม่วงนี่
พิตตี้ของเรามานะครับวันนี้ไม่มีต่อยมวยด้วยเนาะมาที่นี่แทน
มาเลยค่ะ นี่ นี่ไงอันนี้มาในส่วนของความแบบมีความนวลเอาแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนะขอตักให้มันกินง่ายๆหน่อยสิอ่ะอืมนี่ไง
มันๆนะครับ เค็มๆ
อืมเค็มนี่ที่มือฉันหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
<laughs> แล้วก็มีแครกเกอร์กรอบๆคิดว่าน่าจะเป็นชีสเค้ก
เออ โอ้ตายแล้ว คำตอบก็คือ ชีสเค้กจริงๆขอเสียงปรบมือค่ะข้อที่สองอีกแล้วถูกอีกแล้ว
โอ้
ขอบคุณครับ
แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าลิ้นดีสองต่อแล้วนะคะ
อันนี้ค่อนข้างจะง่ายครับ
บอกไว้ก่อนเราไม่ได้บอกเขาก่อนนะ
ไม่มีนะคะไม่มีได้ดูก่อนนะคะเก่งมากอ่ะไปต่อไปเลยอยาก
เขาไม่ได้เห็นก่อนนะครับจริงๆ
test ว่าเนี่ยจะทายได้ครบหมดจริงๆไหม
ชิ้นที่สาม
นี่ไงสวยเหมือนคนเสิร์ฟอ่านั่นนะ อันนี้บอกใบนิดนึงปานีตและสวยงามมากนี่ อ้ามเก่งมากเหมือนป้อนลูกค่ะ
หอมมากครับ
นี่ไงหอมมัน
หอมลิ้นจี่
หอมลิ้นจี่แล้วอะไรอีกคะ
มีความเป็นคัสตาร์ดนิดๆ
อืม
น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณทาร์ตคัสตาร์ดแล้วก็เป็นลิ้นจี่อะครับ
นี่ไง
ลิ้นเขาดีจริง
ลิ้นดีจริง
ถูกต้องไหม
ถูกต้องคืออาจจะมีความว่ามีขาดตัวอัลมอนด์ไปนิดนึง
ชัดเจน อ่
อื
อ่าเป็นทาร์ต
า
ม
อัลมอนด์ลิ้นจี่แต่นอกนั้นคือถือรวมๆถือว่า
ถูกต้อง
เป๊ะเวอร์อุ้ยเก่งจริงชิ้นที่สี่มันเลยมันเลยนี่แน่ความเลิ
ครับ
ศชิ้นนี้บอกให้มีความว่ามันดูสนุกอ่ะ
จัดไปครับ
อ่าขออนุญาตนะคะอ่าโอเค
ทุกชิ้นจะออกเค็มๆนิดนึงนะครับดูแล้ว
ใช่ค่ะก็แตะมือดิฉันหมดเลยอ่ะอ้าปากนะคะอืม ยังไงคะอันนี้
อันนี้ก็มีความเป็นไทยๆ
อืม
เหมือนกับจะเป็น butter cake ด้วย
อืม butter cake อ่า
อืม
มันมีรสมะตูมฮะ
ถูกไหม
ก็ต้องให้เค้กมะตูมค่ะคุณผู้ชมมาขอเสียงปรบมือดังๆให้เลยค่ะอันนี้
ต้องให้เขา
ขอบคุณครับ
ชิ้นสุดท้าย
รับรางวัลที่พี่โมโมได้เลย
ผมรับรองได้สั่งทำพิเศษมา
นี่ไงชิ้นนี้พิเศษเลยนะ test เลยนะว้าย นี่ โอ้มันต้องยากแน่
อันนี้น่าจะยากสุด
แน่อันนี้ อ่า โอ้ยเหมือนแม่จริงๆทำยังไงก็ดูไม่เหมือนคนรักกัน เป็นไงคะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ ชิ้นนี้
อืม
ทำไม ทำไมอะ ทุกคนแกล้งน้องเหรอคะดิฉันไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
ไม่รู้นี่เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
วาซาบิเน้นๆฮะ
<laughs> วาซาบิเน้นๆ
แล้วสรุปมันเป็นเค้กอะไรครับ
อันนี้ไม่รู้รสอะไรนอกจากวาซาบิอะครับ
ขึ้นจมูกแล้วขึ้นสมองเลย
ไม่รู้ เป็นเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเปิดตาเปิดตา
อ่ะอันนี้เปิดตาได้ค่ะออกมาให้ได้เห็นเค้กชิ้นนี้นี่
อื
แน่นี่แน
ม อันนี้เป็นของขวัญนะครับจากทางโปรดิวเซอร์ของเราเองคนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่ก็ต้องไม่รู้เรื่อง
่ อันนี้ถือว่าต้องขออนุญาตเก็บไปเลยไหมคะ
เก็บไปเลยนะ
อันนี้อันนี้วางยาพิษมากฮะ
แต่บอกไว้ก่อนนะครับสี่ชิ้นแรกที่น้องได้ทดสอบไปนะครับเป็นเค้กที่สวยงามและอร่อยเนี่ยเป็นของร้านเบญจมาศ
ค่ะ ใช
ส่วนเค้กอันสุด่ท้ายเนี่ยเป็นของร้าน
เป็นจมือค่ะทำมือ
เบญจมือทำมาเอง
ทำมือทำมาเองเออ
โดยโปรดิวเซอร์ของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา
ใช่
confirm กันว่าตัวตนวันนี้ความเป็นเชฟของเขาครับน้องโบ
ของแท้ค่ะ
โอ้ขอบคุณ
ของแท้
ไม่เทียมแน่นอน
มากครับ
ต้องชิมไหมครับของแท้
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตชิมหลังไมค์นะคะเอ้ยเห็นไหมตาหวานฉ่ำเลยอ่ะ
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเราจะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นช่วงให้น้องมาบอกว่าหน้าตาดีแบบนี้นะครับเราจะต้องมีเคล็ดลับบางอย่างที่จะแบบเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะแบบเฮ้ยดูดีนะครับในสถานการณ์ต่างๆเนาะเดี๋ยวไปที่ช่วงต่อไปนะครับเคล็ดลับความหล่อครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเป็นผู้ชายนะครับก็แต่งง่ายๆครับก็แค่รองพื้นเล็กน้อยเพื่อกลบริ้วรอยรอยสิวของเรานะครับโดยปกติแล้วนะครับเฟยก็เริ่มจากทาครีมบำรุงนะครับกันแดดบ้างหรือบางทีนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รองพื้นที่มันมีกันแดดอยู่แล้วนะครับก็ได้เลยครับนี่นะครับก็บีบรองพื้นของเรานะครับเล็กน้อยแล้วก็แต้มลงไปครับนี่ที่แก้มจมูกคางนะครับเล็กน้อยแล้วก็บนหน้าผากครับจากนั้นนะครับแค่เอามือเกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากับหน้านะครับให้มันเสมอกันทีนี้ในกรณีที่เรามีรอยสิวนะครับเราก็เน้นลงไปครับนิดหนึ่งนี่ครับก็จะจางลงไปนะครับรอยแดงของเราแค่นี้เองครับแล้วก็อาจจะลงเป็นแป้งฝุ่นเล็กน้อยแป้งเด็กหรืออะไรแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับคือเคล็ดลับเพิ่มความมั่นใจก่อนออกเดทของเฟยครับ
และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี แรกแล้วนะครับเราก็จะให้รับเชิญของเราขายของนะครับมีอะไรปล่อยออกมาให้เต็มที่ครับ
ครับก็ปกตินะครับก็ทำเค้กนะครับส่งตลอดแนวรถไฟฟ้านะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ทาง ไลน์ นะครับ เฟยโฟน F O E Y P H O N E แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปส่งให้นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้อยากกินอ่ะ
คนนี้ ซื้อคนแรก
ได้ไหมคะ
ได้
หลังจาก
อันนี้ถ้า
เลยครับ
นี้ไป
พี่พี่พี่เหมาะกับเค้กอะไร
อันนี้น่าจะเป็น Red Velvet นะครับใช
นี่ไงโ
ให้เหตุผ่ลหน่อยทำไม
ครับ
อ
ต้องเป็นตัวเล็กไป
ก็ ดูจากการแต่งกายแล้วก็สี
เป็นคือ
วันนี้ได้วัน
ปากนะครับได้
เพราะว่า
นี้มันดู red
ได้
เค้กมันเป็นชั้นๆ
velvet
ใช่ครับ
คุณพี่
เอาใช่
แล้วก็
คะ
เอาละ
อ๋อ
อันนั้นหมูสามชั้นได้ไหม
เอาขอโทษ
ฝาก ไอ จี ฝากอะไรอีกสักนิดดีกว่ามียังไงบ้าง
ได้ครับก็ติดตามกันได้นะครับทาง Facebook ธีรวัฒน์นะครับเฟยแล้วก็ชีพจำรูญนะครับเป็นชื่อชื่อเล่นนามสกุลครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็
โอเค
ไอ จี เฟยโฟนนะครับ F O E Y underscore T E E ครับ
วันนี้ไหนๆก็ได้มาร่วมงานกันเป็น อี พี แรกด้วยไหนแบบบอกความรู้สึกให้พี่ชุ่มชื้นหัวใจนิดนึงสิว่าร่วมงานกับพี่พวกพี่ทุกๆคนเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ก็สนุกสนานดีครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ ปกติเราก็ทำขนมนะครับ อยู่กับในบ้าน แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าเท่านั้นนะครับ ไม่มีโอกาสได้มาทำอะไรอย่างงี้ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ สนุกมากครับ
อืม
ถ้าคุณเป็นคนที่เป็น The Idol แล้วหน้าตาดี
อืม
เรียกว่ามีมนต์เสน่ห์บางอย่างที่คิดว่ามีความมั่นใจแล้วก็ต้องการนำเสนอเนาะส่งมาให้เราได้ครับ
อืม
inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้ที่ Ikemen Thailand นะครับ
ค่ะ
รวมถึง ไอ จี ก็ใช้ชื่อเดียวกัน Ikemen Thailand ครับ Twitter ก็ใช้ Ikemen Thailand นะครับ
นั่นไงและที่สำคัญนะคะนี่เลยช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะอย่าลืมไปกด subscribe นะคะ Ikemen Thailand นะคะแล้วก็กด See First ใน Facebook ไว้เลยเวลามีแบบหนุ่มๆแซ่บๆเข้ามาแต่ละ อี พี เนี่ยจะได้เห็นเป็นคนแรกๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดของแซ่บๆกันเอ
บอกเลยว่าแซบซีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขอบคุณบริษัท
อ น้ำลายไหล
ซี เอ็ม จี ในเครือเซ็นทรัลที่สนับสนุนเรื่องเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่น้องเฟยใส่อยู่วันนี้เป็นของ Top Shop นะครับ
อืมหล่อเลย
ขอบคุณ Ikemen Thailand ครับ ขอบคุณไปยังบริษัท ซี จี ซี ด้วยนะครับ ที่ดูเรื่องของระบบหลังบ้านให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะ สุดยอดเลยและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะที่ร้านบ้านเบญจมาศนะคะอารีซอยหนึ่งใครที่อยากจะมาเสพอากาศไทยๆความเดินเข้ามาดนตรีเต้ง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 แล้วก็มีความว่าเค้กอร่อยอร่อยสวยงามต้องมาที่นี่อารีซอยหนึ่งค่ะ
สาย hangout นะครับ ให้ไปอีกที่หนึ่งก็คือชั้นสามครับกลางคืนเขาจะเป็นแจ๊สบาร์ชื่อนภาลัยใช่
อุ๊ยจริงเหรอคะแซ่บมาก
นะครับ ว่างๆมานะครับ
ได้เลยค่ะเนอะ
ขอบคุณสุภาพบุรุษรับเชิญของเราด้วยวันนี้น้องเฟ
สุดๆเลย
ครับขอบคุณพวกพี่ๆด้วย
ยนะครับมาเหนื่อยด้วย
ขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณ
กัน
นะคะ
มากครับ
ครับ
แล้วแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยติดตามกันแน่ๆทุก อี พี นะคะสำหรับรายการของเราคือยังไง
มีตลอดอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนจบไปเรายังไม่ได้ให้เรดาร์ของเราจะต้องเวทคะแนนด้วย
ยังไงคะ ลืมหน้าที่ตัวเอง
อันนี้ไม่ได้
ไปได้ยังไง
ถ้าเปรียบแขกรับเชิญของเราเป็นดอกไม้ ให้เขาเป็นดอกอะไร เมื่อกี้เขาเปรียบเราเป็นเค้กแล้วนะ
โอ๊ยเขาพูดเรา
อ่ะอยากรู้เลย
ช่วงเอาคืนช่วงเอาคืน
ซะดีเขาพูดเราซะดีเลยอ่ะเราจะพูดเขาว่าถ้าเป็นดอกไม้จะให้เป็นดอกทิวลิปเอ
ทำไมอ่ะทำไม
้ยคือมีความรู้สึกว่าทิวลิปมันมีหลากสีเป็นดอกที่สวยงามในตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมันเยอะเลยซึ่งน้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วถ้าเกิดให้เป็นคะแนนครับ
เห็นไหม
ให้น้องเขากี่ดอกดีวันนี้
โอ้โห
วันนี้เลยนะ
เต็มห้าให้กี่ดอก
เอาไปสี่ดอกเลยค่ะเออไม่
สี่ดอกนะ
ค่ะขอบคุณคร
ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ับ
เดี๋ยวพี่จะพยายามนำเสนอสิ่งดีๆ ใหม่ๆมาให้น้อง่โบเรื่อยๆ
ใช
หรือเรดาร์รับเชิญของเราเรื่อยๆนะครับขอบคุณเรดาร์รับเชิญเราด้วยนะครับวันนี้
ถูกต้องค่ะ ใช่ ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นะครับน้องโบโบ
ค่ะขอบคุณนะค
มากครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
แซ่บแน่ค่ะ
บ๊ายบายในซองมันมีโจทย์อยู่นะครับ ให้น้องเป็นคนเลือก
เออ
ให้เปลี่ยนเรื่องพระอภัยมณีเป็นแรป
ค่ะ
เป็นเด็กจากกาลโลกเป็นกาลกินีเดน ตื่นได้จากยมโลกเป็นบุตรจันเทวีเอง
Body
ถือว่าใช้ได้แน่นๆ
แน่นๆใช่ไหมครับเสน่ห์ล่ะ
คือยืนหนึ่งเลยหันมามองตาปุ๊บหนึ่งโอ้จบเลย
บ้านบ้านเป็นไงฐานะที่บ้านมีบ้านทุกคนมีบ้านหมด
มีบ้านค่ะ ใช่
โอเค นะครับ
อะไรต่อนะคะ
พอแล้ว
พอแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
ขอตักองศาให้มันกินง่ายๆหน่อยสิอุ้ยยาก
เอามือช่วยได้นะครับ
นี่เลยค่ะหนึ่งสองสามเอาละ
สุภาพบุรุษรับเชิญเราบอกรังเกียจ
อืม
พอไหมครับอีกสักคำไหม
อีกคำก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ไม่อะผมว่าแขกรับเชิญหิว
สรุปนะก็คืออย่างเงี้ยก็คือหมด
สรุปแล้วแขกรับเชิญหิว
นี่คือชื่อเค้กนะคะ นะคะ
อันนี้เขาเรียกไอ
เอออ้าว
เขาเรียกสำลัก